มาทานด้วยกันมะระต้มผักกาดดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกัน จ้า โอ้ย <laughs> ทานให้อร่อย นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม นี่ ประมาณนี้นะคะ มาจ้ะมาทานด้วยกัน โอ้ มันร้อนอ่ะ ยกขึ้นไม่ไหวเพื่อนๆ โอ้ย นี่ แซ่บๆ ชอบอันนี้ โอ้โห ลองชิมดูนะ เป็นยังไง ชิมให้เพื่อนๆดูก่อน อร่อยจริง ไม่ต้องใส่ ผงนัว ไม่ต้องใส่รสดีอะไรทั้งนั้น ใช้ ซอส หอยนางรมที่บอกไปอะค่ะ อร่อย <laughs> มีไก่ต้มด้วยนะคะเพื่อนๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นะ <laughs> ไม่ผิดหวัง โอ้ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ ไก่ต้มเป็นไก่เนื้อนะ ไก่พันเนื้อ ซื้อที่ตลาดมาค่ะ ไม่ได้ต้มเอง น้ำจิ้มเขาน่ากิน น้ำจิ้มอร่อยดี น้ำจิ้มอร่อยมากเลย โอ้ แซ่บมากมื้อนี้ ช่วงนี้ปลาเยอะ ตลาดปลาเยอะมาก
ปลาอะไร
ปลากด ปลาแม่น้ำ สดน้ำ เปรี้ยวๆ หมูสามชั้น <laughs> คนข้างบ้านค่ะ โอ้ย อร่อยมาก เห็ดหอมอร่อยดี เราทำไม่มันนะเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีน้ำมันเลย เนี่ย กินออกแนวสุขภาพ ไม่มันมากเกินไป ใส่หมูก็แบบหมูสามชั้นที่แบบไม่มันเกินนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 40 นาทีนะ อร่อยที่สุด น้ำแซ่บมาก อันนี้ปล่อยแม่ออกมาได้
เมาไหม
มันเป็นไก่เนื้อเนาะ โอ้ย น้ำจิ้มเขาก็แซ่บดีจริงๆ ไก่เนื้อนี่นะ ถ้าเวลาจะเอามาลวนใส่พริกไทยใส่ ผักชีด้วย ใส่ไอ้ผักชีลาว เอ้ยผักชีใบเลื่อย เอามาคั่วนะ อร่อยอย่างนี้เลยเพื่อนๆลองดูนะ เอาข้าวอีกไหม
อืม
ไม่เอาหรอ
กินไม่หมดเลย
ทำไมอ่ะ
เยอะ
ข้าวนี้มันหายอิ่มไว
อืม
ใครอ่ะ
ช่างบ้านโน้นทำเงินไหม
อ๋อช่างมากินข้าว
ไม่เกี่ยวบ้านนู้น
ไปกินบ้านยายย้อยอ่ะ ย้อย
อิ่ม
เมื่อเช้าไม่ได้ไปซื้ออะไรให้หมากินนะ
ดูไก่เนี่ยไปเขากิน
ซื้อขนมให้หมาแม่กินเนาะ น้ำจิ้มแซ่บนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ